เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่สารานุกรมGaruPanในตอนที่ 11 นะฮะ ในวันนี้นะครับโรงเรียนที่พวกเราจะมาพูดถึงกันนะฮะก็เป็นโรงเรียนสุดท้ายของหมวดหมู่โรงเรียนหลักแล้วนะครับ หลังจากที่มีการปูบทนะฮะของพวกเธอมาตั้งแต่ในริบบอนโนมุชะนะครับ แล้วก็ใน Dark Final นะครับ พวกเธอก็ได้กลายมาเป็นคู่ต่อสู้ทีมหนึ่งของโอไลนะฮะ แล้วก็ สถาปนาตัวเองนะครับกลายเป็น หนึ่งในโรงเรียนหลักนั่นเองนะครับ ซึ่งจากการหาข้อมูลของผมเนี่ยพบว่าข้อมูลของพวกเธอเนี่ยมีมากกว่าโรงเรียนหลักอื่นๆซะอีกนะครับเผลอๆมันจะมากกว่าโอไลด้วยนะฮะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มรับชมกันเลยนะครับสำหรับ โรงเรียนสตรีศึกษาเสรี BC นั่นเองนะครับ โดยโรงเรียนสตรีศึกษาเสรี BC นะครับหรือว่า BCGU นะฮะ ตั้งอยู่ที่เมืองซึยามะนะครับ จังหวัดโอกายามะ ภูมิภาคชูโงกุนะครับ ประเทศญี่ปุ่น ก็เป็น เมืองปิดนะครับ ไม่มีทางออกสู่ทะเลนะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเธอจะมีเมืองแยกนะครับผมที่ใช้สำหรับการเทียบท่าจอดเรือโรงเรียนนะฮะนั่นก็คือเมืองโอกายามะนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดเดียวกันนะฮะ สำหรับ ธีมโรงเรียนของพวกเธอนะครับ ก็เป็นฝรั่งเศสนะฮะแต่ว่าจะถูกแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ นั่นก็คือธีมช่วงยุคการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ธีมของ วิชีฝรั่งเศสนะครับ ซึ่ง เป็นในส่วนของไทม์ไลน์ในริบบอนโนมุชะนะฮะ ส่วนเรือโรงเรียนของพวกเธอนะครับ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินบีอันนะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะฮะก็เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ดัดแปลงมาจากเรือประจันบานชั้นนอร์มังดีนะครับ สำหรับ โรงเรียนศึกษาเสรี BC นะครับ แต่เดิมแล้วเนี่ยพวกเธอ ถูกยุบนะครับ รวมมาจาก 2 โรงเรียนนะครับ นั่นก็คือโรงเรียน BC นะฮะซึ่งก็เป็นฝ่าย ที่นักเรียนเอสคาเลเตอร์นะครับผมสังกัดอยู่นะฮะ แล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ เป็นโรงเรียนศึกษาเสรีนะครับ ก็ เป็นฝ่ายที่ย้ายเข้ามาสมทบนะครับผมจากการรวมโรงเรียนเนาะ ซึ่งทำให้ในอนิเมะนะครับพวกฝ่ายเอสคาเลเตอร์เนี่ยจะเรียกฝ่ายเสรีว่าเป็นพวกที่ย้ายเข้ามานั่นเองนะฮะ ในส่วนของธีมนะครับผมก็ขยายเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับผมธีมของพวกเธอเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเนื้อหานะครับ เนื้อเรื่องของมังงะแล้วก็อนิเมะนะครับ โดยพวกเธอเนี่ยปรากฏตัวในริบบอนโนมุชะนะครับ ในฐานะตัวประกอบประจำภาคนะครับ แล้วก็เป็นคู่ต่อสู้ ทีมแรกๆขององค์หญิงชิซุกะนะฮะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพวกเธอนำโดยแอสพารากัสนะครับเป็นหัวหน้าทีมเนาะแล้วก็เป็นทีม วิชีฝรั่งเศสนะครับ ซึ่ง วิชีฝรั่งเศสเนี่ยหมายถึงฝ่ายรัฐบาลหุ่นเชิดของนาซีเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยตัวโรงเรียนนะครับยังไม่ได้ถูกรวมอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับผมก็ แค่จับมายัดใส่ด้วยกันท่านเองนะฮะยังไม่ได้รวมเป็นหนึ่งนะฮะ ตามเนื้อหาในริบอนโนมุชานะครับแล้วก็การวางมือของแอสปารากัสนะฮะแล้วก็การเข้ามาแทนของมารีนะครับผมหัวหน้าทีมคนล่าสุดนะฮะตัวโรงเรียนเนี่ยก็ได้รวมกันเป็นหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งก็เป็นความสามารถของแอสพารากัสนะฮะ ก่อนที่ธีมของเธอเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับเป็นฝรั่งเศสในช่วงยุคการปฏิวัติฝรั่งเศสหรือว่าราวๆปีคศ 1789 นั่นเองนะครับ สำหรับพฤติกรรมของนักเรียนนะครับผมที่นี่เนี่ยจะมี นักเรียนนะครับผมจะมีพฤติกรรมที่ชัดเจนแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากนะครับก็แน่นอนครับมันเป็นผลมาจากการรวมกันของทั้งสองโรงเรียนนะครับที่มีฐานะที่แตกต่างกันแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ไม่เหมือนกันนะฮะ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมรับกันนะครับแล้วก็ทำให้นักเรียนทั้งสองฝ่ายเนี่ย มักจะทะเลาะวิวาทหรือว่าโจมตีใส่กันอยู่เสมอนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับนักเรียนฝ่ายเสรีนะฮะก็ฝ่ายที่ย้ายเข้ามานะครับมีความสามารถที่สูงกว่านะครับมีความเก่งกาจกว่านะฮะแต่ว่าด้วยจำนวนนะครับของฝ่าย BC นะฮะฝ่าย Escalator ที่มี เยอะกว่ามากนะครับซึ่งนั่นทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ กินกันไม่ลงนะครับผมแล้วก็ไม่มีใครยอมใครกันนั่นเองนะฮะนอกจากนี้นะครับผมอาซูมินะฮะซึ่งเป็นศิษย์เก่าของ BC นะครับผมตอนนี้ที่เธอเป็น1ใน3ของสามสาวเมอร์วิวด้านะครับผมหัวหน้า ทีมย่อยของทีมตัวแทนมหาวิทยาลัยนะครับผมเคยให้ข้อมูลไว้ว่า BC เนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีทีมเซนชโดที่แข็งแกร่งมากนะครับผมแล้วก็เคยไปได้ถึง1ใน4ของโรงเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดเลยทีเดียวนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับผมปัจจุบันเนี่ยพวกเธอถูกมองว่าเป็น โรงเรียนที่แพ้ตกรอบแรกมาโดยตลอดนะฮะ ก็สำหรับความเป็นมาคร่าวๆนะครับผมของโรงเรียนนี้นะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันจะคร่าวหรือเปล่านะครับก็พยายาม รวบรวมข้อมูลให้มันแบบกระชับที่สุดนะฮะผม โดยเดิมทีแล้วเนี่ยโรงเรียน BC นะครับผมถูกรวมอยู่กับโรงเรียนสตรีมาฮิโน่นะครับก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่เป็นธีมฝรั่งเศสนะฮะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยโรงเรียนมาฮิโน่นะครับผมแล้วก็ BC นะฮะ รวมกันอยู่นะครับผมพวกเธอเนี่ยมีความต้องการในการบริโภคไวน์องุ่นที่สูงมากนะครับสูงเลยนะฮะ ซึ่งด้วยสาเหตุนี้เองนะครับผมทำให้พวกเธอเนี่ยเลือกที่จะเปิดโรงเรียนสาขาย่อยนะครับผม ซึ่งไม่ได้เปิดแค่หนึ่งนะแต่ว่าเปิดถึง2โรงเรียนนะนั่นก็คือโรงเรียน BC นะครับแล้วก็โรงเรียนศึกษาเสรีอย่างที่เรารู้กันนะฮะ โดยวัตถุประสงค์ในตอนแรกนะครับนั่นก็คือการป้อนทรัพยากรที่เป็นองุ่นนะฮะสำหรับการทำไวน์ให้กับมาฮิโน่นั่นเองนะครับโดยโรงเรียนศึกษาเสรีนะครับจะไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่เมืองโอกายาม่านะครับก็เป็นเมืองหลวงของจังหวัดโอกายาม่าเพื่อทำการเพาะปลูกองุ่นนะครับแล้วก็ ใช้เมืองนี้เนี่ยเป็น เมืองเทียบท่าของโรงเรียนนะฮะส่วนโรงเรียน BC นะครับผมจะไปตั้งหลักอยู่ที่เมืองเซียมานะครับก็ มีจุดประสงค์เดียวกันนะครับนั่นคือการเพาะปลูกองุ่นนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ BC นะครับที่ซูยาม่านะครับผมพวกเธอไม่ประสบความสำเร็จในการเพาะปลูกองุ่นนะครับผมแล้วก็ซูยาม่าเนี่ยไม่มีพื้นที่ ทะเลเปิดนะครับสำหรับโรงเรียน แต่ว่าพวกเธอเนี่ยดันประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับผมการพาณิชย์การค้าขาย รวมถึงความเป็นอยู่ของนักเรียนนะครับตลอดจนงานฝีมือทั้งหลายที่ประสบความสำเร็จสูงกว่าการปลูกองุ่นเป็นอย่างมากนั่นทำให้พวกเธอเนี่ยเริ่มที่จะมองเห็นเป้าหมายใหม่ของตัวเองที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ว่าครับด้วยการบริหารงานที่ผิดพลาดนะครับแล้วก็งบประมาณที่มีจำกัดนะฮะทำให้ทั้งสองโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถสานต่อเป้าหมายที่วางเอาไว้ได้นะครับแล้วก็ในตอนนี้เองนะที่ฝ่ายบริหารนะครับผม เล็งเห็นโอกาสนะในการที่จะพลิกวิกฤตนะครับผมในครั้งนี้ โดยได้เริ่มทำการโปรโมทโรงเรียนใหม่นะครับแล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นของโรงเรียนศึกษาเสรี BC นะฮะซึ่งตัว BC เนี่ยจะใช้ พื้นที่ของซูยาม่าเป็นหลักนะครับแล้วก็ใช้เมืองโอกายาม่าเนี่ยเป็นเมืองท่านะครับสำหรับการเทียบท่าเรือนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะฮะ สำหรับ การรวมกันของทั้งสองขั้วอำนาจนี้เนี่ยไม่เป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่ายนะครับมันทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นมามากมายนะครับจนผู้บริหารซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเป็นฝ่าย BC นะครับ ตัดสินใจที่จะลาออกนะฮะแล้วก็ยกหน้าที่นะครับส่งมอบต่อให้เป็นของฝ่ายศึกษาเสรีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาก็ ไม่ได้แก้ให้หมดไปสักทีนะฮะแล้วก็มันยังคง ครุอุ่นนะอยู่ในโรงเรียนนี้นั่นเองนะครับก็หลังจากการลงกันนะครับของทั้งสองโรงเรียนนะพวกเธอได้ขอความช่วยเหลือจาก3โรงเรียนใหญ่นะทั้งคุโรมริมิเนะนะครับผมซอนเดอร์สแล้วก็เซนต์กเรนานะครับซึ่งก็เป็นการช่วยเหลือที่ไม่มากไม่น้อยนะครับจากทั้ง3โรงเรียนนะฮะสำหรับบทบาทในอนิเมะนะครับพวกเธอเนี่ยไม่ได้มีบทบาทในอนิเมะภาคหลักเลยนะฮะจนกระทั่งใน Draft Final นะครับในตอนแรกซึ่งโผล่มาทีก็โหเปิดตัวอลังการเลยนะฮะแต่ว่าพวกเธอเนี่ยก็ยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งที่ 63 อยู่นะครับโดยในรอบแรกนะครับแล้วก็เป็นรอบเดียวนะที่พวกเธอได้ลงแข่งนะฮะพวกเธอเนี่ยได้พบกับโรงเรียนสตรีเซตกอเลนานะครับซึ่งแน่นอนครับพวกเธอไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของดาจิลิงได้นะฮะแล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับก่อนที่จะกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งใน Draft Final นะครับในฐานะผู้ต่อสู้ของโอไลนะครับซึ่ง รายละเอียดการต่อสู้นะครับก็เป็นอย่างที่เราได้เห็นกันใน Draft Final ทั้ง2ตอนนั่นเองนะฮะส่วนบทบาทในมังงะนะครับพวกเธอเนี่ยมีมากกว่าอนิเมะซะอีกนะฮะแต่ว่าพวกเธอก็ปรากฏเพียงแค่ริบอนโนมุชาเพียงแค่เรื่องเดียวนะครับผมถ้าเรานับเฉพาะเนื้อเรื่องหลักนะฮะ ซึ่งในภาคนี้นี่แหละครับที่เป็นตัวบ่งบอกข้อมูลทั้งหลายเกี่ยวกับ BC ให้กับเรารู้นะครับ โดยพวกเธอเนี่ยปรากฏมาตั้งแต่ช่วงแรกของมังงะเลยนะครับ จนกระทั่งจบมหกรรมคราวดอนนะครับ ซึ่งก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเกี่ยวกับพวกเธอนะฮะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ภายในโรงเรียนนะครับ ตลอดจนหัวหน้าทีมแล้วก็ทีมในทีมนะตอนนั้นอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของเครื่องแต่งกายนะครับ พวกเธอเนี่ยมีเครื่องแต่งกายที่หลายแบบนะฮะก็อ้างอิงมาจากขั้วอำนาจของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ธีมของโรงเรียนทั้งก่อนแล้วก็หลังนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบนักเรียนทั่วไปรวมถึงเครื่องแบบ เซนชาโดนะครับผมสมัยที่ยังอยู่ในริบอนโนมุชะนะฮะแล้วก็ในดัฟไฟนอลด้วยนะครับ รวมไปถึงชุดหน่วยปราบปรามที่อย่างที่เราได้เห็นกันใน OVA นะฮะ โดยสำหรับชุดนักเรียนนะครับผมพวกเธอเนี่ยจะใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวนะครับ มีเสื้อกั๊กสีดำนะฮะ มีเนคไทสีน้ำเงินแดงนะครับผมมีกระโปรงสีดำมีถุงเท้าสีม่วงเข้มนะครับผมแล้วก็มีรองเท้าเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็พวกเธอเนี่ยจะใส่ชุดสูทนะสีม่วงสวมทับไว้ด้านนอกอีกทีนะครับ ซึ่งก็ ไม่ใช่นักเรียนทุกคนนะที่ใส่กันนะครับผมส่วนเครื่องแบบเซนชาโดนะครับผมพวกเธอเนี่ยจะใส่เสื้อเชิ้ตคอยาวสีขาวไว้ด้านในนะครับผมมีเสื้อคลุมด้านนอก2ชั้นนะฮะเป็นสีม่วง แล้วก็มีกระโปรงสีขาวนะครับ มีรองเท้าบูทยาวสีน้ำตาลนะฮะมี หมวกนะครับผมมีปีกสีดำแล้วก็มีตาโรงเรียนอยู่บนหมวกด้วยนะฮะส่วนเครื่องแบบเซนชาโดของ BC ในช่วงแรกหรือว่าในริบอนโนมุชะนะครับพวกเธอเนี่ยจะมีเครื่องแบบที่ต่างกันอย่างชัดเจนนะครับผม โดยฝ่าย BC นะครับหรือว่า ฝ่ายที่เป็นนักเรียนของ Escalator นะครับก็นำโดย Asparagus นะฮะ จะสวมเครื่องแบบสีกากีนะครับผมมีกระโปรงขาสั้นมีรองเท้าบูท สีดำยาวนะครับผมมีเสื้อคลุมเป็นสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็มีแพรแถบนะสีเหลืองทองติดอยู่ด้วยนะครับซึ่งก็แสดงถึงยศถาบรรดาศักดิ์ที่เธอมีนั่นเองนะฮะ ในขณะที่ฝ่ายศึกษาเสรี BC นะครับพวกเธอเนี่ยจะใส่ชุดเครื่องแบบสีเข้มนะฮะ คล้ายๆกับชุดนักเรียนมัธยมของ นักเรียนชายญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มีเนคไทนะครับมีผ้าพันคอใหญ่นะครับ แล้วก็พวกเธอก็ยังสวมหมวกสีดำอีกด้วยนะครับผมจะสังเกตได้ว่าณตอนนี้เนี่ยทีมของ BC นะฝ่ายของ BC หรือว่านักเรียนของ Escalator เนี่ยจะค่อนข้างกดหัวทีมจากฝ่ายเสรีอยู่พอสมควรนะครับก่อนที่พวกเธอจะรวมตัวกันได้นะฮะ ต่อมานะครับผมก็เป็นส่วนของเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะฮะพวกเธอเนี่ยเป็นโรงเรียนเดียวนะครับผมในจักรวาล GuP นะฮะที่มีธีมโรงเรียนถึง2แบบนะฮะก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะว่ามีทั้งวิชีฝรั่งเศสแล้วก็ช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสนะฮะต่อมานะครับผมเป็นส่วนของตราโรงเรียนนะครับซึ่งก็มีจุดที่น่าสนใจอยู่มากๆเลยนะฮะ เช่นกรอบรูปหกเหลี่ยมนะครับซึ่งหกเหลี่ยมนี้เนี่ยอ้างอิงมาจากชื่อเล่นของประเทศฝรั่งเศสนะครับผมเฮกซากอนนะฮะก็ มันเป็นผลมาจากว่าฝรั่งเศสเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรประเทศ 6 ด้านนะฮะผมไม่แน่ใจว่าต้องเรียกว่าอะไรนะครับผมเอาเป็นว่า6ด้านก็แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผมต่อมานะครับเป็นตัวอักษร BC นะครับผมซึ่งย่อมาจาก Brigade de Cavalerie นะครับหรือว่ากองพันทหารม้าของฝรั่งเศสนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะครับแน่นอนครับว่ามันเป็นสำเนียงมันจะออกฝรั่งเศสหน่อยนึงนะฮะนอกจากนี้เนี่ยคำว่า BC นะผมก็ยังออกเสียงคล้ายๆกับคำว่า Vichy ด้วยนะฮะก็เป็นธีมของพวกเธอนั่นเองนะฮะแล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับผมกางเขนที่ปรากฏอยู่ในตราโรงเรียนนะครับผมมันคือ Cross of Lorraine นะครับหรือว่า รู้จักกันในชื่อของไม้กางเขนแห่งอองโจนะครับผมในศตวรรษที่ 16 นะฮะต่อมานะครับผมในริบบอนโนมุชาเนี่ยพวกเธอมีการร้องเพลง ลามาสเยสนะครับซึ่งเป็นเพลงชาติฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ถูกแต่งขึ้นในปี 1972 โดยนายทหารชาวฝรั่งเศสคลาวโจเซฟโรเจตเดลิวนะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะครับก็เดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ ในจอเลยนะครับจะได้เห็นกันชัดๆว่ามันอ่านยังไงนะครับผมใครอ่านถูกเนี่ยรบกวนพิมพ์มาในคอมเมนต์ด้วยก็ได้นะครับต่อมานะครับผมก็เป็นชื่อตัวละครในอนิเมะนะครับ โอชิดะอันโดะและก็มารีนะครับผมซึ่งทั้ง3ชื่อนี้เนี่ยอ้างอิงมาจากมังงะเรื่องกุหลาบแห่งแวร์ซายนะครับผมซึ่งตัวมารีนะครับก็คือมารีอองโตเนตนะฮะโอชิดะเนี่ยเพี้ยนมาจากออสการ์นะครับแล้วก็อันโดนะครับผมแปลงมาจากอังเดรนั่นเองนะฮะ ในขณะที่ตัวละครจากริบบอนโนมุชานะครับผมก็จะมีแอสปารากัสมูเล่นะครับผมแล้วก็บอโดนะฮะ ซึ่งชื่อของเธอเนี่ยก็มาจากอาหารแล้วก็ของกินนะครับผม ก็เช่นเดียวกับอันซิโอกับมาฮิโน่นะฮะข้อต่อมานะครับผมรถถังของพวกเธอเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับมาฮิโน่นะครับผมนั่นก็คือจะมีดอกชุดไพ่นะครับผมอย่างเช่นดอกจิกโพแดงโพดำนะฮะ ติดไว้อยู่ในรถถังของผู้นำทั้ง3คนนะฮะโอชิดะอันโดแล้วก็มารีนะฮะแล้วก็ปิดท้ายนะครับผมด้วย เกร็ดความรู้ข้อสุดท้ายนะครับใน OVA ตอนที่ 9 นะครับผมเทกิวอนะฮะมีการเปิดเผยให้เห็นถึงมุมมองใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับนักเรียนในโรงเรียนเซนชันโดที่มีธีมเป็นธีมต่างชาตินะครับผม นั่นก็คือเราจะได้เห็นนะว่านักเรียนบางส่วนเนี่ยยังคงอยากให้โรงเรียนนะครับผมเปิดขายอาหารญี่ปุ่นต่อไปนะครับถึงแม้ว่าโรงเรียนนั้นเนี่ยจะเป็นธีมต่างชาติก็ตามนะฮะซึ่งก็อย่างที่เราได้เห็นในการประท้วงของโรงเรียน BC นั่นเองนะฮะก็โอเคนะครับผมจบกันไปแล้วนะสำหรับ โรงเรียนศึกษาเสรี BC นะครับผมข้อมูลมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ละเอียดยิบย่อยนะฮะผมไม่แน่ใจว่าที่ผมหามาเนี่ยมันครบหรือเปล่าหรือว่าตกหล่นบกพร่องอะไรไปไหมนะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดว่ามันตกหล่นไปนะครับผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็จะเป็นการเริ่มต้นนะโรงเรียนรองแล้วนะครับ ข้อมูลมันก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ผมหวังว่าน่าจะ ใส่โรงเรียน สัก 2-3 โรงเรียนต่อคลิปนะฮะ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ